วันนี้จะให้ช่างใหญ่จัดทรงผมแบบไหนให้พี่เอาวัยรุ่นแบบผู้ใหญ่
วัยรุ่นค่ะ
เอาวัยรุ่นนะโอเคจัดให้
ค่ะ
สีผมเป็นไงบ้างครับพี่
ชอบมากเลยค่ะสวยมาก
ใช่ไหม
สวยมาก
ผมขาวหายหมดแล้ว
ขนขาวหายหมดเลยเนี่ยไม่65แล้ว
ไม่65แล้ว
65แล้ว
ไปเท่าไหร่62
60ก็แล้วกัน
โอเค
60ก็แล้วกัน
ขอน้อยๆหน่อย
นะฮะ
มากน้อยมากน้อย
ตั้งน้อย <laughs> สีสวยมากค่ะละเอียด ทำงานละเอียดมาก
วันนี้ช่างใหญ่ใช้เป็นสี NB7 ของชิเชโดนะ
ค่ะ
ของสีญี่ปุ่นครับ
สีเจ็ด
ทำสีแล้วผมจะนุ่ม
สวย
นุ่มเงา ผมบริเวณนี้มันบางนะพี่นะ
อ่ะ
บริเวณนี้
แก่ตัวก็ประมาณนี้ค่ะแต่ว่าสวย เข้าเกรียงอะไรสวย
ผมใส่แว็กแต่ใส่แว็กได้แล้วนะสเปรย์ที่หน่อยหน่อยนิดนิดไหม
โอเคค่ะแล้วแต่
ทำอะไรก็ทำ
ครูเลยค่ะ
แล้วแต่ทรง
เป่าบนหน่อยสิคะเป่าบนเนี่ยเป่าบนหน่อย
เดี๋ยวมันจะขังไปพี่ เราจะย้อยกันแดดกันฝนหน่อยฝนตกไหมวันนี้พี่
ไม่ตกนะคะ
ไม่ตก
คิดว่าจะตกอะ
มันคึมๆมา
คงไม่มั้ง
คึมมา ย้อย เซ็ตก็เซ็ตแบบ ยุ่งๆนะวัยรุ่นวัยรุ่น
ยุ่ง
เดี๋ยวจะย้อนไปอีกสักครั้ง เดี๋ยวจะกลับไปเป็น18นะสิ
ผมยังยุ่งยุ่งงงๆเลยประมาณนี้ค่ะกำลังดีเลย
ดี ใส่แบ็ค control ทรงผมก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวจะฉีดสเปรย์หน่อยๆนะ กำแรงก็ไม่ได้ลูกค้าเจ็บนะต้องกำเบาๆเบาๆนะตัวนี้มันบางใช่ไหมเราก็โยกโยกปลายผมที่มันหนาๆมาปกปกปิดปิดไว้
อ่าฮะ
นะมันเป็นเทคนิคนะพี่น้อง เอาไว้กันฝนหน่อยเดี๋ยวฝนมาแล้ว แดดไม่มีแล้วนี่บ่ายแล้ว บ่ายคล้อย
กะแล้วที่ถามว่าฝนจะตกไหมเนี่ย
เหนียวเหนียวกันเหนียว ฉีดนิดๆนะจับไปที่ปลายไม่ต้องฉีด ห้ามฉีดสเปรย์ไปที่โคนนะเพราะว่าผมลูกค้าไม่ไหวแล้ว มันจะไม่เหลืออยู่แล้ว แล้วก็ save ช่วยลูกค้าหน่อย
อือฮึ
ไม่ใช่ไปฉีดตะพื้นตะพือ ผมบางหมดมันเป็นอะไรนะ มันมีวัตถุไวไฟนะ แอลกอฮอล์นะ
อ่าฮะ
ฉีดมากก็ไม่ดีหรอก มันกินหมูสามชั้นน่ะกินมากก็ไม่ดี
อืม
ไขมันอุดตัน จับดึงดึงปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ยียี ฉีดใส่นิ้วมือแล้วจับไปที่ปลายอ่ะ นะเห็นไหม
อือฮึ
ทรงนี้เซตนี้
สวยมาก
สวยมากนี่ก็ยังไม่ได้เห็นข้างหลังนะแค่ จับขย้ำมั่วๆซั่วๆเลย ลูกค้ายังน้ำลายไหลตื่นเต้นอยู่นะอยากเห็นข้างหลัง อยากเห็นข้างหลัง
ทนไม่ไหวแล้วแล้ว
ไม่ไหวแล้ว มือไม้สั่นหมดแล้วเนี่ย ไม่ใช่ลงแดนอยากจะกิน40 ดีกรีไม่ใช่นะ อันนี้ก็พอ
แดนโอ้สวย
นะ
ยอดเยี่ยมขอบคุณค่ะ สวย
สบายใจ
สบายใจ happy
อยู่ไปอีก2 เดือนครึ่ง3
นะฮะ
เดือนนะทรงนี้
นะ
อ่ะวันนี้บอกคติเตือนใจหน่อย
อ่ะ
เดี๋ยวจะพูดอะไรกับประชาชนให้กำลังใจหน่อย
อยากจะตัดผมนะคะต้องมาร้านนี้กับอาจารย์ใหญ่
ชื่อร้านอะไร
ร้านอาจารย์ใหญ่
กำเนิดซาลอน
นั่นนะคะ
ค้นหาใน Google Map ก็ได้
สถานี Google ก็ได้นะคะเนี่ยพี่สองคนที่ทำงานเนี่ยดีมากอ่ะนวดโอ้โหแล้วละเอียดมากในการทำสีผมยอดเยี่ยมเลยค่ะ
สบายหัวนะ
แนะนำเลยค่ะ
แถมนวดนิดนึงบ๊ายบาย
<laughs> แนะนำเลยค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ